เชื่อว่าทุกคน ย่อมพบเจอปัญหาในชีวิตมากมาย ไม่รู้จะแก้ยังไง นอนก็ไม่หลับคิดมากเครียดหนักรู้สึกท้อแท้ ไม่อยากจะทำอะไร วันนี้อาตมาก็มีคำตอบ ว่าการแก้ปัญหาชีวิตอย่างไร โดยใช้ธรรมะ ในสมัยปัจจุบันนี้ เราก็มักจะเห็นว่าปัญหาต่างๆนะไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันก็ดีปัญหาในเรื่องส่วนตัวก็ดีหรือ ปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือที่ทำงานก็ดีนะ ทุกคนเจอปัญหาเข้ามาในชีวิตมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฟังพร้อมๆกันว่าการแก้ปัญหาอย่างไรโดยใช้หลักธรรม นะ ปัญหาชีวิตนี่เกิดขึ้นได้อยู่สองอย่างคุณโยมนะเกิดขึ้นได้อยู่สองอย่าง หนึ่งปัญหาชีวิตเกิดจากปัจจัยภายนอกนะเกิดจากปัจจัยภายนอก เช่นเมื่อเศรษฐกิจทรงตัวหรือซบเซานะ ทำให้รายได้ของเราลดลงบ้าง นะ ยามเศรษฐกิจเฟื่องฟูก็ทำให้รายได้เพิ่มมากกว่าเดิม เศรษฐกิจไม่ดีนักก็มักจะมีการจี้ปล้นการลักทรัพย์ลักขโมยมากกว่าปกติ ซึ่งก็มีผลกระทบต่อความปลอดภัยต่อชีวิตของเราเนี่ยนะที่กล่าวมานี่ก็เป็นตัวอย่างของปัญหาที่ นะเกิดกับปัจจัยภายนอกนะ คือสิ่งที่อยู่นอกตัวเรานะ ปัญหาที่อยู่ภายนอก สองปัญหาชีวิตเกิดจากปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในคือตัวของเราเองนี่แหละนะคือตัวของเราเอง สิ่งที่ทำให้นะตัวเราเองเกิดปัญหาก็คือกิเลสนะก็คือกิเลสซึ่งมีกิเลสตัวใหญ่หรือตัวสำคัญอยู่3ตัว นะกิเลสนะมีอยู่3ตัวนะเขาเรียกว่ากิเลสตัวใหญ่นะกิเลสตัวใหญ่นี่มีอยู่3ตัว นะกิเลสตัวแรกนี่คือโลภะคุณโยม โลภะคือความอยากได้ อยากมีอยากเป็น มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะ มีความต้องการที่จะได้อยากที่จะได้มากกว่าเดิมจากที่เดิมมี นะ เมื่อมีความโลภก็ต้องดิ้นรนแสวงหากันไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่จบสิ้นนะต้องเหนื่อยยากลำบากตลอดเวลาบางคนแสวงหาด้วยวิธีสุจริตไม่ได้ผลก็แสวงหาด้วยวิธีทุจริต ผิดกฎหมาย จึงหาความสงบสุขในชีวิตก็ไม่ได้ จนกว่าเราจะลดความโลภ ลงได้จึงจะพบความสุขในเองคนโยม กิเลสตัวที่สอง โทสะก็คือความโกรธ ความคิดประทุษร้ายคนอื่น ความอาฆาตพยาบาทคนอื่น ความปองร้ายนะ คิดในเรื่องที่ไม่ดีคนอื่นจ้องจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน การอยู่ร่วมกันย่อมมีการกระทบกระทั่งคุณโยม นะก็เหมือนลิ้นกับฟันเหมือนลิ้นกับฟันเราต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันและก็เพราะส่วนมากคนเราจะไม่มีเจตนาในการทำชั่ว ไม่ตั้งใจทำความผิดพลาดทุกคนมีโอกาสทำผิดพลาดกันได้ ทุกคนนะทุกคนเคยผิดพลาดกันทั้งนั้นนะ เหมือนสุภาษิตที่ว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะ มีสองขาโดเดคงต้องโซเซไปมานะอย่างเขาว่า นะเราก็ต้องให้คนอื่นนะเราให้โอกาสคนอื่นบ้าง หากเป็นผู้ ที่ทำผิดพลาดนะ เราต้องรู้จักให้โอกาสนะคุณโยมต้องรู้จักให้โอกาสไม่ใช่เราจะไปซ้ำเติม นะ อย่างถ้ายกตัวอย่างอย่างเป็นผู้บังคับบัญชา นะลูกน้องทำผิดพลาดนะก็นอกจากให้โอกาสนะต้องให้โอกาสบ้างนะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ต้องสั่งสอนนะคุณโยมก็ต้องสั่งสอนก็คือให้โอกาสกับเนื้อกับตัวนะให้โอกาสเขานะบอกเขาสอนเขานะ เขาเนี่ยกิเลสตัวที่สามนะก็คือโมหะนะคือความเขลาความไม่รู้นะ ไม่รู้แจ่มชัดนะภาษาพระไม่รู้จริงรู้ไม่ชัดรู้ไม่แจ้งหรือเข้าใจจิต นะหรือเข้าใจไม่ชัดนะแจ้งชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าไม่ฉลาดนะคุณโยมนะ ความเขลาความไม่ฉลาดนะเป็นปัญหาต่อชีวิตคนเรามาก ถ้าแก้ไม่หายชีวิตนี้ก็อาจจะไม่พบความเจริญก้าวหน้าเลยนะ เป็นผู้ที่ต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้มาก นะ คราวนี้มาดูการแก้ปัญหาชีวิตด้วยธรรมะตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านนะตรัสสอนไว้แก่ นะให้แก้ปัญหาชีวิตดังนี้คุณโยมนะ แก้โลภะนะแก้โลภะ ความโลภด้วยการบริจาคทานนะแก้ความโลภของเราเนี่ยด้วยการบริจาคทานการเป็นผู้ให้เสีย รู้จักแบ่งปันเสียนะ รู้จักมอบความสุขให้แก่บุคคลอื่นพระพุทธเจ้าตรัสว่า เนกาสิง พันเตสุขขังการบริจาคคนเดียวไม่มีความสุขหมายความว่าการทำให้ตนมีความสุขคนเดียว ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง การแบ่งความสุขให้คนอื่นนะ เสวยสุขด้วย จึงเป็นความสุขที่แท้จริงคุณโยม นอกจากนี้ยังเป็นการให้เป็นการลดกิเลสลดความโลภให้น้อยลงเมื่อกิเลสคือความโลภน้อยลงความทุกข์มันก็น้อยลง ปัญหาชีวิตก็จะลดลงปัญหาชีวิตน้อยลงความสุขก็จะเกิดขึ้น นะ ต่อไปแก้โทสะ ความโกรธด้วยเมตตา คิดช่วยให้คนอื่นมีความสุขปรารถนาดีต่อคนอื่นมองคนอื่นในแง่ดีนะ เราคิดเสมอว่าเราไม่มีใครทำถูกทุกอย่างโดยไม่ผิดพลาด คนที่ทำอะไรไม่ผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละคุณโยม คนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยนั่นแหละจะไม่ผิดพลาดนะ ฉะนั้นเมื่อมีการทำงานก็ต้องมีความผิดพลาดเราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันคนขี้โกรธขี้อิจฉาริษยาชอบมองคนอื่นในแง่ร้าย มองไม่เห็นคุณงามความดีของคนอื่นนะ ก็กลับตาลปัตรพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนคนมีไฟอยู่ในหัวใจ นะ โดยตรัสเป็นภาษาบาลีว่าโทสักขินะ กิเลสตัวโทสะเนี่ยทำให้เราร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา บางคนมองเป็นศัตรูไปหมดนะมองคนอื่นเป็นศัตรูไปหมดนะหรือมองเห็นแต่ความผิดพลาดของคนอื่นนั่นเอง การกระทำของตนถูกคนเดียวอยู่ร่วมกับใครทำงานกับใครก็ไม่ค่อยได้ นะไม่มีความสุขในการทำงานหากสร้างเมตตาจิตให้เกิดขึ้นคุณโยมหัดสร้างเมตตาจิตให้เกิดขึ้น จะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรอยู่ร่วมกับใครก็มีแต่ความสุขเพราะเอาชนะโทสะได้นั่นเอง ต่อไปก็คือแก้โมหะนะแก้โมหะความเขลาความไม่ฉลาดด้วยการเจริญสติภาวนา ปฏิบัติธรรมกรรมฐานหรือฝึกสมาธินะท่านที่ฝึกสมาธิเป็นประจำจะได้รับผล3อย่างก็คือได้สติ สมาธิปัญญา สิ่งแรกที่เราได้จากการฝึกสมาธิคือตัวสติเป็นคนมีสติไม่หลงไม่ลืมง่ายอยากทราบเรื่องอะไรระลึกได้เสมอ ที่สำคัญเราเป็นคนรู้นะรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรเนี่ย ต่อมาเกิดสมาธิมีความตั้งใจแน่แน่วในสิ่ง ที่ทำแล้วเกิดปัญญาว่าสิ่งนั้นแก้ปัญหาชีวิตได้ นะ แล้วเราก็รู้อีกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยผิดหรือถูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสมาธิทำให้เกิดสติปัญญาคนมีสติปัญญาย่อมไม่โง่เขลา ย่อมแก้ไขปัญหาชีวิตนั้นๆได้ นะแก้โมหะด้วยการฝึกสมาธิหรือเจริญภาวนาจึงเป็นการแก้กิเลสตัวโมหะที่ถูกวิธีและได้ผลที่สุดคุณโยม หรือการแก้ปัญหาชีวิตด้วยธรรมะอีกในหนึ่งก็คือแก้ด้วยหลักศีล นะหลักสมาธิแก้หลักปัญญานะดังที่รวมมาอย่างการ แก้ นะปัญหาในข้อที่3นั่นเองนะคุณโยมนะก็ใช้ศีลนะการแก้ปัญหาโดยการหลักนะถือหลักศีลเอาศีลห้ามาช่วยตัดสินปัญหาไม่ใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหา ยามโกรธยามทะเลาะกันกับคนอื่นไม่ทำร้ายเขาพยายามแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี นะคือการใช้ศีล นะคือการใช้ศีลห้า นะยามยากจนก็ไม่ลักขโมยสิ่งของคนอื่นมาเลี้ยงชีพนะหรือไม่โกหกหลอกลวงผู้อื่นที่สำคัญคือไม่แก้ปัญหาชีวิตด้วยการดื่มสุราซึ่งมีหลายท่านชอบแก้ปัญหาด้วยการใช้สุรา ทำให้นะเสียใจดื่มเหล้าจึงเป็นการแก้ปัญหาในทางที่ไม่ถูกที่ควรสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนเมาเหล้าเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีสติขาดสติอย่างมาก เมื่อขาดสติสมาธิปัญญาก็ไม่เกิดคุณโยม ไม่มีสติปัญญาก็แก้ไขปัญหาชีวิตอะไรไม่ได้ ต้องแก้โดยหลักศีลคือไม่ดื่มเหล้าจะได้มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิตนั่นเอง นะคุณโยมนะ การแก้ปัญหาชีวิตด้วยปัญญาปัญญามีอยู่3ระดับก็คือ1สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการศึกษาเล่าเรียน การได้ยินได้ฟังมามากจากประสบการณ์ชีวิตนะนำมาช่วยแก้ปัญหาชีวิตได้2จินตมยปัญญาปัญญาเกิดจากความคิดการใช้ วิจารณญาณ เรื่องที่พบเห็นเรื่องที่ได้ยินนะคิดไตร่ตรอง นะใช้วิจารณญาณ3ภาวนามยปัญญา มีปัญญาเกิดจากการฝึกฝนการฟังบ่อยๆนะการทำให้ชำนาญหรือการฝึกอบรมนะให้ชำนาญการทำบ่อยๆจึงเกิดผลปรากฏ เป็นปัญญาความรู้ที่เกิดการทดลองและผ่านการพิสูจน์แล้วนะคุณโยมนะ เนี่ยคือการแก้ปัญหาเนี่ยคุณโยม นะการแก้ปัญหาไม่ว่าจะด้วยหลักธรรมไม่ว่าจะด้วยหลักของศีล นะหรือแม้แต่การแก้ปัญหาชีวิตด้วยปัญญานะดังที่อาตมาได้กล่าวมานั้น นะเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมที่สดับรับฟังแล้วนะได้รับฟังแล้วก็ นะจะนำไปแก้ปัญหา นะชีวิตของตัวเราเองก็ได้นะคุณโยมอันนี้เป็นหลักของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ เพราะฉะนั้นหลักธรรม ถึงบอกว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีประโยชน์นับเหลือประมาณ เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายจะน้อมนำเอาคำสอนหรือว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันย่อมจะเกิดประโยชน์และหมดปัญหาแน่นอนคุณโยม ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ผู้ใคร่ในธรรมทุกคนทุกท่าน ก็ขอเจริญพร